สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ APPLY TV กับช่วงเปิดโหมดซีรีส์ค่ะ วันนี้นะคะแอปก็จะมาสรุปเนื้อหาของซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นซีรีส์ทิปแห่งปีเลย นั่นก็คือเรื่อง The Penthouse นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้จบไปแล้วสองซีซั่นและซีซั่นสามกำลังจะมาในเดือนหน้า บวกกับการที่มีคนเคยคอมเมนต์แอปเอาไว้ว่าอยากให้แอปเนี่ยมาสรุปเนื้อหาหนึ่งซีซั่นในหนึ่งคลิปให้ฟังหน่อยอ่าวันนี้แอปก็เลยตัดสินใจที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าในแต่ละซีซั่นเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาซีรีส์เรื่อง The Penthouse ซีซั่นหนึ่งทั้งหมด ตัวละครเป็นใครมาจากไหน มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีปมอะไรที่เชื่อมไปยังซีซั่นสอง วันนี้แอปก็จะมาสรุปให้ฟังกัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าอาจจะไม่ได้ลง detail เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดถึงบางฉาก เพราะว่าอาจจะทำให้นานเกินไปอะเนาะ ถ้าใครพร้อมที่จะไปฟังสรุปเนื้อหาซีซั่นหนึ่งแล้วไปดูกันเลยค่ะ ขอเริ่มด้วยการแนะนำตัวละครแล้วก็แนะนำ character กันก่อนเลยดีกว่า เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นจากจุนแท จุนแทนะคะเป็นผู้ชายที่รวยมาก แล้วก็เป็นนักธุรกิจ เป็นนักอสังหาริมทรัพย์อะไรทำนองเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็อาจจะเป็นคนที่โลภมากด้วยอะนะ ซึ่งเขานี่เองคือเจ้าของโครงการเพนท์เฮาส์ร้อยชั้น เพนท์เฮาส์เจ้าปัญหาที่เป็นสถานที่ที่เริ่มต้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นเอง ตัวละครที่สองคือชิมซูยอน ชิมซูยอนเนี่ยเป็นภรรยาของจูรันแท นิสัยส่วนตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากจูรันแทมาก เพราะว่าชิมซูยอนเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ดี เป็นคนใจเย็น แต่ว่าเป็นคนที่ฉลาดเหมือนกัน เขาก็จะมีความแบบผู้ดีนิดๆอะไรอย่างนี้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็แต่งงานกันมานานละ แล้วก็อาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอาศัยอยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อย นั่นก็คือชั้นบนสุดของเพนท์เฮาส์นั่นเองค่ะ ตัวละครที่สามคือซอจิน ซอจินเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่สุดโต่งในเรื่องของความประสาทมาก เป็นตัวร้าย เป็นคนรวย เป็นคนบ้าอำนาจ เป็นมนุษย์แม่ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อลูกแม้ว่ามันจะผิดก็ตาม ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคนที่มีอำนาจมาก เพราะเธอเป็นทายาทของชองฮากรุ๊ป ซึ่งชองฮากรุ๊ปเนี่ยหมายรวมไปถึงโรงพยาบาล มูลนิธิ แล้วก็โรงเรียนศิลปะ ซึ่งครอบครัวเธอและตัวเธอเนี่ยก็มีอำนาจมากๆเลย มันจึงเป็นที่มาของการที่ทุกคนเนี่ยไม่กล้าหือไม่กล้าอือกับเธอ เพราะว่ามีอำนาจเหนือกว่าทุกคนจริงๆ และอีกสองตัวละครที่น่าสนใจก็คือทนายคูจิน แล้วก็ภรรยาของเขา ทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะไม่ได้เป็นตัวละครหลัก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่นี่แหละก็เป็นตัวละครหลักเหมือนกัน เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ทำให้เรื่องทุกอย่างมันแบบเลวร้ายเข้าไปอีกอ่ะ เหมือนจะเป็นตัวเสริมตัวเสี้ยมให้เรารู้สึกแบบมึงนี่นะ เอออะไรประมาณเนี้ยพอจะนึกออกใช่ไหมคะ character ที่ปากดีอ่ะ ส่วนผู้หญิงก็คือก็ลาออกจากงานแล้วก็มาเป็นแม่บ้านให้กับกูจิน และอีกตัวละครหนึ่งก็คือคังมารีค่ะ คังมารีเนี่ยเป็นแม่ของเจนนี่ ซึ่ง character ของเธอเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างที่แบบชาวบ้านมาก เป็นคนแรงๆ เป็นคนแบบว่า character แบบไม่น่าจะเป็นคนรวยได้ เออ แต่เธอก็มาอยู่ที่เพนท์เฮาส์ได้ อันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าทำไมเธอถึงมาอยู่จุดนี้ได้ ทั้งๆที่แบบดูจาก character ของเธอแล้วเธอไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ และอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครสำคัญของเรื่องนี้นั่นก็คือโอยุนฮีนั่นเองค่ะ โอยุนฮีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ จนมาก ซึ่งเธอมีลูกชื่อโรนา ซึ่งโอยุนฮีเนี่ยเป็นคู่อริแล้วก็เป็นศัตรูกับซอจิน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสองคนนี้เคยมีอดีตร่วมกันนั่นก็คือทั้งคู่เคยแข่งร้องเพลง แล้วปรากฏว่าจริงๆคนที่ชนะมันควรจะเป็นโอยุนฮีเพราะว่าโอยุนฮีร้องเพลงเพราะมาก แต่แล้วผลที่ออกมาเนี่ยคนที่ได้แดซังกลับกลายเป็นซอจิน เพราะว่าพ่อของซอจินเนี่ยเหมือนไปบอกให้กรรมการแบบเปลี่ยนผู้ชนะอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ซอจินได้แดซังถ้วยนั้นไป แต่หลังจากที่ซอจินได้รางวัลแล้วเนี่ยซอจินกับโอยุนฮีก็คือมาทะเลาะกัน โอยุนฮีก็แบบเออทำไมอ่ะทำไมรางวัลถึงเป็นของเธอทั้งๆที่คนที่ไม่มีความสามารถอย่างเธอทำไมถึงแบบได้รางวัลอะไรประมาณนี้ทั้งคู่ก็คือทะเลาะกันแล้วก็โกรธมากซอจินก็เลยใช้ถ้วยรางวัลอ่ะแทงคอโอยุนฮีทำให้โอยุนฮีน่ะไม่สามารถร้องเพลงได้อีกต่อไปตั้งแต่นั้นมา พอมาปัจจุบันโอยุนฮีก็คือเป็นผู้หญิงที่จนมากแล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เงิน แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงลูกชีวิตจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับซอจินโดยสิ้นเชิงอะเนาะซึ่งตัวละครโอยุนฮีนี่แหละจะเป็นตัวละครหลักในซีซั่นที่หนึ่งอ่านี่ก็คือ character ของตัวละครหลักๆในซีซั่นที่หนึ่งนะคะต้องบอกว่าแต่ละครอบครัวแต่ละคนเนี่ยแซ่บมากเพราะทุกครอบครัวเนี่ยมีลูกรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยว่าแซ่บแล้วรุ่นลูกก็คือแซ่บยิ่งกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องราวของ The Penthouse ซีซั่นหนึ่งนะคะมันเริ่มจากการที่ว่าแก๊งเฮลาเพลสเนี่ยก็คือแก๊งพวกคนรวยที่เราพูดไปเมื่อกี้นี่แหละยกเว้นโอยุนฮีมารวมตัวกันเพื่อที่จะจัดงานปาร์ตี้ที่เฮลาพาเลสเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองของคนรวยอะไรประมาณนี้และในระหว่างที่ชิมซุยอนกำลังจะขึ้นลิฟต์เพื่อไปร่วมงานกับทุกคนเนี่ยอยู่ๆเธอก็ได้เหลือบเห็นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะตกลงมาตายชิมซุยอนก็คือตกใจมากก็แบบว่าเฮ้ยอยู่ๆเห็นร่างเด็กตกลงไปอะเออไปแล้วแล้วก็ช็อกเหมือนกันแล้วร่างเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตกลงไปตรงน้ำพุซึ่งชาวเฮลาพาเลสไอ้แก๊งทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็คือเห็นว่ามีศพเด็กอยู่บนน้ำพุเขาก็ตกใจมากก็แบบเฮ้ยมันมีคนตายที่เฮลาพาเลสอะไรอย่างงี้ทีเนี้ยไอ้แก๊งเนี้ยมันก็เลยรวมหัวกันร่วมมือกันในการอำพรางศพให้เอาศพเด็กผู้หญิงคนนี้ออกไปก่อนที่งานจุดน้ำพุจะเริ่มคนที่ไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้อาจจะงงว่าทำไมจะต้องรวมหัวกันในการเอาศพน้องคนนี้ออกไปด้วยทั้งๆที่พวกนี้มันไม่ได้ทำอะไรผิดต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแก๊งเฮลาพาเลสเนี่ยมันมีลูกของตัวเองใช่ไหมคะซึ่งไอ้พวกลูกๆของพวกมันนี่แหละดันไปแกล้งเด็กที่ตายซึ่งเด็กที่ตายคือมินซอนอาไอ้พวกลูกๆเนี้ยคือมันไปแกล้งแบบแกล้งแรงมากแกล้งถึงแบบชีวิตเลยอะแล้วประเด็นคือมันมีคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานว่าเด็กเปรตพวกนี้ไปแกล้งมินซอนอาอีพวกพ่อแม่ก็เลยคิดแล้วว่าถ้าเกิดว่ามินซอนอามันฟื้นขึ้นมาแล้วมันเอาเรื่องที่ลูกๆพวกเราไปบอกกับตำรวจหรือไปบอกกับคนอื่นเนี่ยลูกเราแย่ละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีข่าวออกไปว่าลูกๆพวกเรามีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ลูกๆของเราอะเข้ามอโซไม่ได้แล้วด้วยความที่พ่อแม่พวกนี้มันก็คือแบบไม่อยากให้อนาคตของลูกมันป่นปี้ก็เลยตัดสินใจร่วมมือกันในการที่จะอ่ะก็กำจัดมินซอนอาไปนี่แหละช่วยกันกำจัดศพมินซอนอาออกไปทั้งหมดก็เลยร่วมมือกันในการที่ทำให้ดูเหมือนว่ามินซอนอาเนี่ยฆ่าตัวตายซึ่งซอจินเนี่ยก็รับบททำเป็นเขียนจดหมายลาตายอะไรอย่างนี้เพื่อให้ดูเหมือนว่ามินซอนอาเนี่ยฆ่าตัวตายส่วนฝั่งผู้หญิงก็คือกำจัดเลือดที่อยู่น้ำพุก็ช่วยกันเช็ดช่วยกันล้างอะไรอย่างเงี้ยและฝั่งผู้ชายก็ช่วยกันเอาศพของมินซอนอาเนี่ยใส่ถุงก๊อฟแล้วก็เอาไปโยนที่บ้านของมินซอนอาเสร็จแล้วก็เผาบ้าน เพื่อทำให้ดูเหมือนว่ามินซอลอาเนี่ยต้องการที่จะฆ่าตัวตาย แต่ความพีคมันไม่ได้มีแค่นี้มินซอลอาเด็กผู้หญิงที่ตายไปเนี่ยปรากฏว่ามินซอลอาเนี่ยเธอเป็นลูกแท้ๆของชิมซูยอน ซึ่งชิมซูยอนเนี่ยก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าลูกแท้ๆของเธอคือมินซอลอา คือก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่าชิมซูยอนกับจูนันแทเนี่ยมีลูกสองคนที่เป็นแฝดนั่นก็คือซอกฮยองกับซอกฮุนอ่าซึ่งสองแฝดเนี้ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของชิมซูยอน แต่แม่แท้ๆของสองแฝดเนี่ยจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเฉลยในซีซั่นสองและลูกแท้ๆของชิมซูยอนล่ะไปไหนชิมซูยอนเข้าใจมาโดยตลอดว่าลูกของตัวเองเนี่ยคือเฮอินซึ่งเฮอินเนี่ยนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลมาโดยตลอดแต่แล้ววันหนึ่งเลขาของจูนันแทได้มาบอกความจริงกับชิมซูยอนว่าไอเด็กผู้หญิงที่นอนอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณนะลูกแท้ๆของคุณอ่ะคือมินซอนอาซึ่งจูนันแทเป็นคนสลับตัวตั้งแต่เด็กชิมซูยอนก็แบบว่าคือไม่เข้าใจว่าแบบทำทำไมอ่ะทำไมจะต้องสลับลูกสาวของแท้ๆของตัวเองไปให้คนอื่นเลี้ยงด้วยชิมซูยอนก็โกรธมากว่าทำไมจะต้องมาสลับลูกแท้ๆของฉันด้วยแล้วพอสืบไปสืบมาก็รู้ว่าที่ผ่านมามินซอนอาที่เป็นลูกแท้ๆของเธอเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีกินดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยบวกกับการที่ชิมซูยอนเพิ่งมารู้ว่าคนที่ตกลงมาจากตึกนั่นก็คือมินซอนอาลูกสาวแท้ๆของเธอนั่นเองจังหวะนั้นคือชิมซูยอนก็คือโกรธมากเธอก็เลยวิ่งขึ้นมาบนงานซึ่งตอนนั้นอะเธอรู้แล้วว่าเฮ้ยคนที่ตกลงไปตายคือลูกสาวของเธอแต่พอเธอวิ่งขึ้นมาปุ๊บสถานการณ์ตอนนั้นคือปกติมากมันเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะทุกคนร่าเริงทุกคนปาร์ตี้กันแบบสนุกสนานมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยชิมซูยอนเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าในหกคนเนี่ยมันมีคราบเลือดติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณคอหรือว่าบริเวณนิ้วหรือว่าที่เสื้อมันเลยทำให้เธอปักใจว่าฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวของฉันอะมันคือในนี้แหละมันต้องเป็นคนในนี้แหละใครสักคนเพราะฉันจะสืบให้ได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าลูกสาวของฉันซึ่งต้องบอกว่าในแก๊งแฮราเพลสเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าชิมซูยอนรู้แล้วเรื่องราวการสืบหาความจริงว่าใครเป็นฆาตกรในการฆ่ามินซอนอาก็คือเริ่มต้นขึ้นชิมซูยอนเนี่ยเขาก็ได้พยายามที่จะสืบชิมซูยอนก็ได้ใช้เครื่องดักฟังในการแอบฟังจูนันแทตลอดเวลาว่าเขามีแผนที่จะทำอะไรแล้วก็พยายามสืบว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการตายของลูกสาวตัวเองด้วยตัวคนเดียวเพราะเขารู้สึกว่าเขาไว้ใจใครไม่ได้ซึ่งในต้นเรื่องของซีซั่นหนึ่งเนี่ยซอจินกับจูนันแทเขาแอบเป็นชู้กันแล้วในระหว่างที่ซอจินกับจูนันแทจูบกันเนี่ยก็มีบุคคลหนึ่งมาเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปไว้นั่นก็คือมินซอรานั่นเองชิมซูยอนก็เลยปักธงไปที่สองคนก็คือซอจินกับจูนันแทว่าทั้งสองคนนี้จะต้องเป็นสองคนที่ฆ่าลูกสาวฉันแน่นอนเพราะว่ามันมีแรงจูงใจไงทั้งสองคนอ่ะเป็นชู้กันแล้วทั้งสองคนอาจจะไม่อยากให้มินซอนอาไปบอกความจริงกับเธอทั้งสองคนก็เลยเลือกที่จะฆ่ามินซอนอาซึ่งทั้งซีซั่นเนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อเฉือนกันของชิมซูยอนซอจินจูนันแทอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเชื่อเฉือนกันมาเชื่อเฉือนกันมาเพราะต่างคนก็ต่างคิดว่าเธอฆ่าลูกสาวฉันอะไรทำนองนี้ส่วนซอจินก็คือเกลียดชิมซูยอนเพราะว่าชิมซูยอนเนี่ยเป็นภรรยาเบอร์หนึ่งของจูนันแทนั่นเองเพราะว่าซอจินเนี่ยก็หลงรักจูนันแทเขาแล้วทีนี้เนี่ยตัวละครของโอยุนฮีดูเหมือนว่า character ของเธอเนี่ยน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งคนรวยสักเท่าไหร่เพราะว่าเธอเป็นคนจนแต่จริงๆแล้วในคืนเกิดเหตุคืนที่มินซนาตายอ่ะโอยุนฮีไปที่เพนท์เฮาส์เหมือนกันซึ่งเหมือนวันนั้นเธอกินเหล้าแล้วก็เมามากแล้วเธอก็ต้องการที่จะไปโวยวายเพราะว่าเธอเนี่ยเพิ่งทะเลาะกับลูกสาวของเธอมาต้องบอกอย่างนี้ค่ะในเรื่องเนี่ยคือ ลูกๆของแก๊งเคลาพาเลสเนี่ยต้องการที่จะเข้าโรงเรียนสอนร้องเพลงของซอจิน ซึ่งโรงเรียนนั้นถ้าใครเข้าได้ก็คือสามารถเป็นตั๋วในการเข้ามอโซได้เลยง่ายๆไอ้แก๊งลูกๆกับแก๊งพ่อแม่ก็เลยพยายามที่จะเอาลูกตัวเองเนี่ยเข้าโรงเรียนของซอจินให้ได้ ซึ่งการสอบครั้งนี้จะเอาแค่ห้าคนเท่านั้น พอประกาศผลออกมาห้าคน ลูกสาวของโอยุนฮีเบโรนาเนี่ยก็คือไม่ได้ ซึ่งเธอเนี่ยติดเพียงตัวสำรองเท่านั้น เบโรนาก็คือโกรธมากแล้วก็โมโหมากว่าทำไมในเมื่อฉันทำฉันทำดีมากก็คือแบบตามรอยแม่เลย แต่ทีนี้คนที่เข้ารอบกลับกลายเป็นว่าเป็นลูกๆของแก๊งเฮราพาเลสทั้งหมดบวกกับคนที่เข้ารอบอีกคนนั่นก็คือมินซอนอานั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าห้าคนที่ได้ไม่มีทางที่จะสละสิทธิ์แน่นอน แต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีคนใดคนหนึ่งตายอ่ะเออโอกาสนั้นอ่ะมันถึงจะเป็นของคุณ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีคนตายอ่ะตัวสำรองเบอร์หนึ่งจะได้ขึ้นมาแทนที่ทันที พอมินซอนอาตายปุ๊บก็เลยทำให้เบโลนาซึ่งเป็นตัวสำรองเบอร์หนึ่งเนี่ยได้เข้าเรียนโดยอัตโนมัติ มันเลยกลายเป็นว่าโอยุนฮีกับเบโลนาเนี่ยอยู่เบื้องหลังการตายของมินซอนอาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามินซอนอาตายอ่ะคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือโอยุนฮีกับลูกสาวเพราะลูกสาวเธอจะได้เข้าเรียนซีซั่นนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเราจะต้องตามหาฆาตกรตัวจริงว่าใครเป็นคนฆ่ามินซอนอากันแน่ ระหว่างจูนันแทหรือว่าซอจินหรือว่าแก๊งฮาราพเลสใครสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นโอยุนฮีแต่แล้วด้วยความดีของโอยุนฮีเนี่ยเธอก็สร้างความเชื่อใจให้กับชิมซูยอนเหมือนกัน คือชิมซูยอนเนี่ยก็ไม่เคยคิดร้ายกับโอยุนฮีเลย แถมทั้งคู่เนี่ยยังร่วมมือกันในการที่จะกำจัดจูนันแทอีกด้วย เพราะว่าโอยุนฮีเนี่ยก็คือไม่ได้ชอบจูนันแทอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจูนันแทเนี่ยมันทำเลวกับเธอมากจริงๆ เธอก็เลยตัดสินใจร่วมมือกับชิมซูยอนในการแก้แค้นจูนันแทแล้วก็สืบหาฆาตกรตัวจริงว่าใครเป็นคนทำสืบกันไปสืบกันมา ปรากฏว่าชิมซูยอนรู้แล้วว่าจริงๆแล้วคนที่ฆ่าลูกสาวของเธออะคือโอยุนฮี คือตอนรู้คือขนลุกมากว่าแบบเฮ้ยน้องสาวที่สนิทของฉันเนี่ยนะเป็นคนฆ่าลูกสาวฉัน ซึ่งเรื่องก็ได้เฉลยไปที่เรียบร้อยแล้วว่าในคืนเกิดเหตุที่มิสอาตายอ่ะจริงๆตัวละครทุกคนอ่ะอยู่ที่เพนท์เฮาส์หมดเลย แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในงานปาร์ตี้อ่ะมีแค่สองคนนั่นก็คือชิมซูยอนกับโอยุนฮีนั่นเอง อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกว่าโอยุนฮีเนี่ยเมามาก แล้วโอยุนฮีก็คือเดินทางไปที่เพนท์เพื่อที่จะไปโวยวายอะไรเงี้ยว่าทำไมแบบชีวิตถึงเป็นแบบนี้ทำไมลูกฉันถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ แต่ทีนี้เนี่ยพอโอยุนฮีขึ้นลิฟต์มาบังเอิญว่าลิฟต์มันไปเปิดชั้นเดียวกับที่มินซอนอาอยู่พอดี ซึ่งพอโอยุนฮีออกมาโอยุนฮีก็ตกใจมากว่าสภาพมินซอนอาก็คือแบบสภาพดูไม่ได้ดูโทรมมากเหมือนโดนซ้อมมา ต้องบอกว่ามินซอนอาเนี่ยเพิ่งหนีออกมาจากซอจินกับจูนันแทเพราะทั้งสองคนน่ะจับมินซอนอาไปซ้อมเพื่อที่ต้องการที่จะเอาคลิปที่มินซอนอาเคยถ่ายที่ทั้งคู่จูบกันเอาไว้ แต่มินซอนอาก็คือไม่ให้อะไรอย่างนี้ก็เลยโดนจับแล้วก็ซ้อมเธอแบบเยอะมาก แต่มินซอนอาก็คือหนีมาได้ แต่พอหนีมาได้ปุ๊บดันบังเอิญมาเจอกับโอยุนฮีพอดีมินซอนอาก็แบบว่าเออคุณป้าช่วยหนูหน่อยคุณป้าจะช่วยหนูใช่ไหมอะไรอย่างนี้ ตอนแรกโอยุนฮีก็คือแบบตกใจมากว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่อยู่ๆด้วยอารมณ์ชั่ววูบเธอก็จับมินซอนอาขึ้นมาตรงระเบียง แล้วเธอก็พูดว่าเออถ้ามันไม่มีเธอสักคนอะลูกสาวฉันอะต้องได้เข้าเรียนสิแล้วโอยุนฮีก็ตัดสินใจผลักมินซอนอา ลงไปเลย คือแบบวินาทีชั่ววูบจริงๆอะกลายเป็นว่าฆาตกรตัวจริงในการฆ่ามินซอลอาก็คือโอยุนฮีนั่นเอง ซึ่งชิมซูยอนเนี่ยสืบไปสืบมาเธอก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ฆ่าลูกสาวของตัวเองอะก็คือน้องสาวที่สนิทนั่นเอง ทีนี้ชิมซูยอนก็เลยบอกกับโอยุนฮีว่าให้โอยุนฮีเนี่ยไปมอบตัว คือไม่ได้แบบบังคับขู่เข็นอะไรมาก แต่ก็บอกให้โอยุนฮีไปไปมอบตัวซะ ซึ่งในที่สุดโอยุนฮีก็ได้ตัดสินใจที่จะไปมอบตัว แต่ในขณะนั้นเองนะคะชิมซูยอนก็ตัดสินใจที่จะมาหาจุนแทเหมือนกัน อารมณ์เหมือนเธอรู้ความจริงแล้วแล้วฝั่งจุนแทก็รู้ความจริงแล้วว่าทั้งหมดที่ผ่านมามันคือแผนของชิมซูยอนใช่ไหม เธอรู้หมดแล้วใช่ไหมว่าฉันทำอะไรกับลูกสาวแท้ๆของเธอบ้างอะไรประมาณนี้ต่างคนก็ต่างแบบต่างรู้ความจริงกันแล้วอะชิมซูยอนก็เลยมาหาจุนแทที่ห้องทำงาน แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลย ทีนี้ในระหว่างนั้นเองเนี่ยมีบุคคลนิรนามเข้ามาในห้องแล้วก็ใช้มีดเนี่ยเสียบไปที่ท้องของชิมซูยอนทำให้ชิมซูยอนอะล้มลงไปตายแล้วจังหวะนั้นเองก็มีคนวิ่งเข้ามานั่นก็คือโอยุนฮีนั่นเอง คือ character นี้เป็น character ที่จนแล้วก็ยังไม่มีดวงอีกเพราะว่าเข้ามาได้ผิดจังหวะมาก เพราะว่าจังหวะที่เธอเข้ามาหาชิมซูยอนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนโอยุนฮีเนี่ยถูกจัดฉากทำให้ดูเหมือนว่าโอยุนฮีเนี่ยเป็นคนฆ่าชิมซูยอน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นตำรวจก็ได้มาจับโอยุนฮีไปในข้อหาผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าชิมซูยอนนั่นเองค่ะ เธอก็ไม่ได้เถียงอะไรตำรวจแล้วก็ยอมเดินตามไปแต่โดยดี แต่ในระหว่างที่ตำรวจกำลังนำตัวโอยุนฮีไปที่สถานีตำรวจก็มีรถคันนึงมาชิงตัวโอยุนฮีไป นั่นก็คือโลแกนลีนั่นเอง ซึ่งโลแกนลีเนี่ยเป็นพี่ชายบุญธรรมของมิโซลา เหมือนเขากลับมาเพื่อที่จะแก้แค้นว่าใครเป็นคนฆ่าน้องสาวของเขาอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ tag team กับชิมซูยอนตั้งแต่แรก แล้วทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่พอมารู้ว่าชิมซูยอนตายโลแกนลีก็คือโมโหมาก โลแกนลีก็เลยวางแผนที่จะลักพาตัวโอยุนฮี แล้วเขาก็ได้ถามโอยุนฮีว่าคุณฆ่าชิมซูยอนทำไม เพราะเขาก็โกรธมาก แล้วเขาก็เลยใช้มีดหรือว่าใช้ด้ามอะไรสักอย่างอะแทงไปที่คอโอยุนฮี ก็คือเป็นรอยแผลเดิมที่โอยุนฮีเนี่ยเคยโดน โอยุนฮีก็คือล้มเลือดไหลแล้วเรื่องก็จบ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Penthouse ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องราวของการตามหาฆาตกรที่เป็นคนฆ่าลูกสาวของชิมซูยอนนั่นก็คือโอยุนฮีนั่นเอง แต่สิ่งที่เด่นๆในซีซั่นนี้เนี่ยเราขอยกให้ซอจินเลย เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยเธอ lead จริงๆอะไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเธอแล้วก็การกระทำของเธอต่างๆ นางเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจ คือนางอ่ะเป็นผอ.ของโรงเรียน แล้วเหมือนกับว่าพวกผู้ปกครองแก๊งไฮลาเพลสเนี่ยต้องการที่จะให้ลูกตัวเองอ่ะเข้าโรงเรียนของซอจิน กลายเป็นว่าทุกคนอ่ะจะต้องก้มหัวให้กับซอจินหมดเลยเพื่อลูกๆของตัวเอง ตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นแบบว่ามันไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรซอจินได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ดีกับซอจินมันก็อาจจะส่งผลถึงลูกของตัวเองอะไรประมาณนี้ด้วยความที่ซอจินมันก็เป็นคนไม่ดีอ่ะเป็นคนเลวแล้วยิ่งมีอำนาจอีก เวลาเราดูแล้วก็จะยิ่งรู้สึกว่าโมโหอ่ะว่าแบบจะทำยังไงถึงจะเอาผู้หญิงคนนี้ลงได้บวกกับเธอเองก็ไปเป็นชู้กับจูนันแทเหมือนกัน ก็คือมหาอำนาจกับมหาอำนาจเป็นชู้กันก็ยิ่งแบบทวีคูณความเลวขึ้นไปใหญ่ ซึ่งต้องบอกว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลย คือตัวละครซีซั่นนี้เยอะมากนะทุกคนเอาจริงๆแต่ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ตัวละครไหน drop หายไปเลย เรารู้สึกว่าทั้ง เจ็ด คนอ่ะมันเด่นพอๆกันเลย แต่อาจจะต่าง character กันออกไป ซึ่งตัวละครมันลงตัวไปหมดอ่ะมันน่าจะเป็นผลของการที่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อ่ะพอเขามาแสดงด้วยกันเราเลยรู้สึกว่าเออ balance มันดีมากๆอ่ะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาแบบน้ำเน่ามาก แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะโอเวอร์มาก แต่ด้วยความสามารถของนักแสดงมันทำให้บทที่มันโอเวอร์มากๆเนี่ยมันดูสมจริง แล้วก็มันทำให้เราเนี่ยเชื่อได้ว่าไอสิ่งเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง ๆ คืออันนี้ต้องปรบมือให้กับบท แล้วก็ปรบมือให้กับนักแสดงจริง ๆ เพราะถ้าซีซั่นหนึ่งเนี่ยทำไว้ไม่ดีเนี่ยมันจะไม่มีซีซั่นสองและซีซั่นสามตามมา ซึ่งก็มีหลายคนนะคะที่เพิ่งจะมาดูซีซั่นหนึ่งเพราะว่าเผลอไปดูซีซั่นสองแล้วก็ย้อนกลับมาดูอะไรอย่างนี้ซีซั่นหนึ่งเนี่ยถึงแม้จะเฉลยแล้วว่าคนที่ฆ่ามินซอลอาตายอ่ะเป็นโอยุนฮีแต่ซีซั่นหนึ่งก็ยังทิ้งปมอะไรหลาย ๆ อย่างไว้เพื่อปูมายังซีซั่นสองเหมือนกันนะเพราะซีซั่นหนึ่งเนี่ยทิ้งท้ายไว้ให้เราสงสัยว่าโอยุนฮีตอนจบตายหรือเปล่า เพราะเธอเนี่ยโดนแทงคอแล้วเลือดคือไหลเยอะมาก มันก็เลยชวนให้คนสงสัยว่าเฮ้ยมันจะจบแบบนี้ได้ยังไงตัวละครแบบตัวละครหลักเลยนะทำไมถึงแบบมาตายตอนจบแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปมปูไปยังซีซั่นสองว่าโอยุนฮีตายไหมแล้วหลังจากจบซีซั่นหนึ่งมันก็มีข่าวมาว่าชิมซูยอนเนี่ยจะกลับมาในซีซั่นสองซึ่งจะมาในรูปแบบไหนเป็นตัวละครใหม่หรือว่าเป็นแฝดหรือเป็นคนที่หน้าเหมือนเอออันนี้เราก็ต้องไปติดตามในซีซั่นสองซึ่งบอกเลยว่าคือไม่คาดคิดจริงๆว่าจะเขียนบทออกมาแบบนี้ก็คือตะลึงเหมือนกันนะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องของ The Penthouse ซีซั่นหนึ่งทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นซีซั่นที่ตอนเยอะสุดละน่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตอนจำไม่ได้เหมือนกันเป็นซีซั่นที่ตอนเยอะสุดละเพราะว่าซีซั่นสองเนี่ยมีเพียง สิบสาม ตอนเท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยากฟังแอปสรุปเนื้อเรื่องของ The Penthouse ซีซั่นสองเนี่ยต้องติดตามมาเร็วๆนี้แน่นอน ก่อนจากกันไปนะคะแอปก็ขออนุญาตชี้แจงเรื่องที่คลิป Recap The Penthouse มันหายไปจากช่องแอปอะเพราะว่าคลิปของแอปอะโดนบล็อกจากเจ้าของลิขสิทธิ์มันเลยไม่สามารถรับชมได้อีกต่อไป แต่ไม่เป็นไร วันนี้แอปก็เลยมาทำคลิปให้ใหม่เพื่อให้แฟนๆ Penthouse เนี่ยได้มีพื้นที่ในการเมาท์มอย ก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งช่อง APPLTV ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ทุกคนไปติดตามนั่นก็คือเพจเปิดโหมดซีรีส์นะคะ ก็จะเอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆ แล้วก็เอาไว้พูดคุยกับทุกคนนะสำหรับวันนี้แอปขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ